ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ รอด โอ้ยคนอะไรสวยอะ หนูจ๊ะเห็นสร้อยเส้นใหญ่ตกอยู่แถวนี้บ้างไหม
ไม่นะคะ
ที่นี่มีแกคนเดียวอะไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร นี่ไงสร้อยคอของฉันแกขโมยไปจริงๆด้วยอีหัวขโมย
ใช่ ฉันเป็นคนขโมยเองแหละ ถ้าคุณหาเจอแล้วอ่ะ คุณก็เอาคืนไปสิ
แกต้องจ่ายค่าเสียหายฉันด้วย
อืม ได้สิ ได้ยินมาว่าปกติขโมยอ่ะ ต้องจ่ายค่าปรับสิบเท่า
ใช่แกรีบจ่ายมาเลยนะ
เอ้า โทรศัพท์หายไปไหนอ่ะ ไม่มีเงินสดด้วยสิ หายไปไหนนะ นี่ไง เจอละ ป้าไปขโมยตอนไหนเนี่ย
พันหนึ่งอะฮะ
ไม่มีทอนอ่ะน้อง มีแบงค์ยี่สิบเหรอ
ทำไงดี งั้นติดไปก่อนได้ไหมพี่
ไม่ได้ เอามา เจ๊มีทอนเปล่า
ขโมยมาขโมยกลับไม่โกงนะครับ โทรศัพท์ผมทำด้วยทองคำแท้จ่ายค่าเสียหายมาด้วยครับสิบเท่า
เออ